เต ตะวัน ภาพเซ็ตนี้ทำโซเชียลไฟลุก คนดังแห่แซวทั้งวงการ เต ตะวัน ทำโซเชียลไฟลุก สลัดผ้าลงแช่อ่าง เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับกดไลค์นับแสน อีกหนึ่งพระเอกหนุ่มสุดฮอตมากฝีมืออย่างเต ตะวัน วิหครัตน์ โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกมากมายหลายด้านของเขาผ่านจอแก้วตามงานอีเวนต์ต่างๆ นอกจากนี้ก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวชมภาพไลฟ์สไตล์ของเขาได้จากอินสตาแกรมส่วนตัว ล่าสุดหนุ่มเตได้โพสต์ภาพตัวเองสลัดเสื้อผ้าอวดกล้ามแน่นลงอ่างน้ำเล็กๆ พร้อมแคปชั่นบอกว่า ฆราวาสเล่นน้ำ บอกเลยว่าภาพเซ็ตนี้แซ่บมากเว่อร์ จนเพื่อนพ้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับแห่กดไลค์นับสี่แสนกว่าและคอมเมนต์สนั่นไอจี